ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องน้ำอีกนะคะ วันนี้ถ้า รีวิวค่ะตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พอดีว่าเราตั้งกล้องเองนะคะ วันนี้ทำ เป็นโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงานเล็กนะคะ ไปดูเลยค่ะ เพิ่งทำเมื่อกี้ค่ะ อันนี้คือโคมไฟนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ติดกาวยูฮูไว้ก็เลย แบบทำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น iPod นะคะ ไม่สามารถโทรได้นะคะ แต่เล่นเป็นเล่นไลน์ได้ อันนี้ก็จะเป็นกรอบ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ อาจจะดูไม่ชัดนะคะ ค่ะ อาจจะดูไม่ชัด ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ก็เก็บไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น แบบอยู่ใกล้ๆที่นี่ใช่ไหมก็จะมีผ้าห่มสองผืนนะคะ แล้วก็จะมีหมอนข้างนะคะ อันหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย